ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องแนะนำก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับเป็นเพียงแค่ระดับพลังคร่าวๆเท่านั้นไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายเท่าไหร่นักส่วนเรื่องสิบจักรพรรดิก็เป็นเพียงสิบจักรพรรดิคร่าวๆเท่านั้นที่ปรากฏตัวมาในเรื่องบางตัวละครเนี่ยแทบที่จะไม่มีบทเลยเพราะงั้นพลังเนี่ยก็แทบที่จะไม่รู้แน่นอนว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการ spoil ล้วนเลยฮะถ้าเกิดใครยังคงไม่อยากโดน spoil เนี่ยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยระดับแรกของการบำเพ็ญหรือว่าการบ่มเพาะพลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระดับพื้นฐานคำแปลในช่วงเริ่มแรกเนี่ยผมจะอิงตาม V Comic เลยนะคุณผู้ชมหากเป็นเพจอื่นๆแปลผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะแปลว่าอะไรอาจจะแปลว่ารากฐานเหมือนกับเพจทานุกิก็เป็นได้ในระดับพลังขั้นนี้เนี่ยมันก็จะเป็นขั้นเริ่มต้นไม่ได้มีอะไรอธิบายหรือพิเศษมากนักก็ข้ามไปเลยระดับนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าขั้นส่วนระดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นขั้นลมปราณมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าระดับพอเดินทางมาถึงขั้นนี้ได้ทุกคนเนี่ยก็เริ่มมีลมปราณไปที่เรียบร้อยแล้วสามารถใช้วรยุทธ์ได้ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกระดูกเหล็กมีอยู่เก้าขั้นเช่นกันบางเพจเนี่ยก็อาจจะแปลว่าหลอมกระดูกเมื่อบำเพ็ญถึงขั้นนี้ได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโรคภัยที่เกิดตามธรรมชาติเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วและแน่นอนก็เป็นไปตามชื่อครับก็คือกระดูกเหล็กกระดูกของเขาก็จะแข็งเหมือนกับเหล็กต่อให้จะตกจากที่สูงก็ไม่มีทางที่จะตายได้หากมันไม่สูงมากพอต่อมาจะเป็นเทียนเสวียนหรือว่าสวรรค์ล้ำลึกมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าขั้นเหมือนเดิมครับในขั้นนี้คือพวกเขาจะสามารถบินทะยานพ้นทะยานขึ้นสู่บนฟากฟ้าได้หลังจากผ่านเทียนเสวียนมาได้แล้วขั้นต่อไปก็จะเป็นขั้นเทพศาสตร์ส่องหรือก็คือแดนเทพในขั้นนี้เนี่ยผู้คนจะสามารถใช้การโจมตีทางดวงจิตได้ยังรวมไปถึงใช้อาณาเขตจิตศักดิ์สิทธิ์เพื่อตรวจสอบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่รอบกายในระยะไกลแน่นอนว่ามีด้วยกันทั้งหมดเก้าขั้นอีกเช่นเคยระดับขั้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นขั้นวิญญาณหรือขั้นไร้ตัวตนต้องบอกก่อนเลยว่าในช่องผมเนี่ยจะแปลว่าขั้นวิญญาณนะเพราะว่าความสามารถในขั้นนี้ก็คือพวกเขาที่อยู่ระดับขั้นวิญญาณสามารถถอดวิญญาณของตนเองออกมาได้หรือต่อให้ถูกฆ่าตายหากวิญญาณไม่ถูกทำลายก็ไม่ได้เท่ากับตายในความหมายที่แท้จริงวิญญาณที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้ถูกทำลายสามารถเอาไปสิงร่างคนอื่นเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อได้แม้ว่าระดับการบำเพ็ญจะลดลงก็ตามนั่นแหละด้วยการที่มันถอดวิญญาณได้แบบนั้นผมก็เลยแปลขั้นนี้ว่าขั้นวิญญาณซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากเพจอื่นโดยสิ้นเชิงไม่ได้แปลตามตัวหนังสือแน่นอนครับว่าขั้นวิญญาณเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าระดับและไอ้วิญญาณที่เรากำลังพูดกันถึงอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่วิญญาณมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะเว้ยแต่มันเป็นวิญญาณที่เกิดจากการหลอมรวมกันอย่างจั่วฟานเนี่ยใช้วิญญาณของมังกรดินในการอัญเชิญวิญญาณมังกรสวรรค์หรือว่าเทียนหลงมังกรฟ้าออกมาและในที่สุดเขาก็ได้หลอมรวมมังกรฟ้ากลายเป็นวิญญาณมังกรของตนเองวิญญาณที่เกิดขึ้นของยอดฝีมือขั้นวิญญาณเนี่ยเกิดจากการหลอมรวมนั่นเองต่อมาเนี่ยก็จะเป็นขั้นหลอมวิญญาณครับคุณผู้ชมขั้นหลอมวิญญาณหรือว่าผสานวิญญาณเนี่ยจะเป็นการดึงเอาวิญญาณของตนเองมาหลอมรวมเข้ากับร่างกายให้กลายเป็นสิ่งนั้นๆได้อย่างเช่นตัวของจั่วฟาเนี่ยมีวิญญาณมังกรตัวของเขาสามารถดึงเอาวิญญาณมังกรมาหลอมรวมกับร่างกายจนทำให้แขนข้างนึงหรือขาข้างนึงเนี่ยกลายร่างเป็นชิ้นส่วนของมังกรได้ และต่อมาเนี่ยจะเป็นระดับกุยหยวนหรือว่าระดับหวนคืนในส่วนนี้ก็มีอยู่ด้วยกันเก้าระดับอีกเช่นเคยหลังจากที่เดินทางมาถึงระดับกุยหยวนผู้คนจะสามารถดึงเอาพลังฟ้าดินมาใช้ในการต่อสู้ได้ทำให้พลังในการต่อสู้เรียกได้เลยว่าแทบที่จะไร้ขีดจำกัดคือระดับกุยหยวนนะครับมันจะพิเศษกว่าชาวบ้านนิดหน่อยเพราะมันคือระดับที่ถูกจำกัดเว้ยมันก็เลยทำให้ในดินแดนมนุษย์เนี่ยไอ้พวกตัวบั๊กที่เกินระดับกุยหยวนไปแล้วมันยังคงอยู่ระดับกุยหยวนขั้นที่เก้าและไอ้พวกเหล่านั้นน่ะมันก็คือพวกราชากระบี่หลังจากผ่านระดับกุยหยวนมาได้ก็เข้าสู่ขั้นราชันวิญญาณครับคุณผู้ชมคือในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมต้องอธิบายนิดนึงในตอนแรกอะผมเข้าใจว่าหลิงฟานคือราชันวิญญาณอันนี้ผมเข้าใจผิดผมต้องขอสมาลาโทษคุณผู้ชมด้วยหลิงฟานมันไม่ใช่ราชันวิญญาณนะผมจำผิดมาตั้งแต่สมัยที่จั่วฟานพูดคุยกับปรมาจารย์กระบี่ผู้ไร้พ่ายเรื่องของระดับพลังตั้งแต่สมัยที่จั่วฟานเกียนปรมาจารย์กระบี่ผู้ไร้พ่ายผมจำพลาดไปอันนี้ต้องขอโทษด้วยคือระดับของราชาวิญญาณเนี่ยไม่ใช่หลิงฟานไอ้ที่ผมพูดมาโดยตลอดเนี่ยคือผิดนะอย่าไปจำเมื่อขึ้นระดับราชันวิญญาณมาได้แล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ต่างออกไปเว้ยคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าระดับพลังต่อจากนี้เนี่ยมันยังมีเก้าขั้นอยู่ไหมเพราะว่าในนิยายไม่มีการกล่าวเอ่ยถึงระดับเลขอีกเลยหลังจากขึ้นมาระดับนี้ได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกแค่ระดับต้นระดับกลางระดับสูงแล้วก็ระดับสูงสุดแค่นั้นเองเว้ยคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าในส่วนนี้อาจารย์คนเขียนแกเนี่ยขี้เกียจคิดระดับเลขหรือเปล่าก็เลยเรียกรวมๆไปให้มันจบๆซะเพราะว่าถ้าจะให้พูดกันตามตรงเลยนะครับภาคของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นภาคที่สั้นมากๆเว้ยเรียกได้เลยว่ามีไม่ถึงสองร้อยตอนด้วยซ้ำเพราะงั้นผมก็เลยไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่มันไม่มีเลขระดับเนี่ยอาจจะเป็นเพราะรีบตัดจบหรือเปล่าก็เลยไม่จำเป็นต้องคิดเลขหรือแท้จริงแล้วในระดับขั้นพวกนี้ก็ยังคงใช้ลำดับขั้น หนึ่งถึงเก้า เหมือนเดิมอยู่อย่างระดับต้นเนี่ยก็จะเป็นพวกหนึ่ง สอง สามระดับกลางเนี่ยก็คือสี่ ห้า หกพวกระดับสูงเนี่ยก็คือเจ็ด แปด เก้าส่วนสูงสุดเนี่ยก็คือเก้าแน่ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าระดับต่อจากนี้มันยังนับ หนึ่งถึงเก้า อยู่ไหมหรือนับแค่นี้มันเกิดจากการที่อาจารย์คนเขียนขี้เกียจคิดเลขหรือเปล่าหรือมันเป็นเจตนาที่แท้จริงของเขาหลังจากที่ขึ้นแดนศักดิ์สิทธิ์ระดับการฝึกฝนมันจะถูกจำกัดเหลือแค่นี้นั่นแหละอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปผมจะเรียกเป็นขั้นเนาะไม่แทนที่ด้วยเลขในส่วนพลังของราชันวิญญาณนะครับก็คล้ายๆกับการควบคุมพื้นที่บิดเบือนความเป็นจริงเฉกเช่นเดียวกับตอนที่ปรมาจารย์กระบี่ผู้ไร้พ่ายสามารถหลบการโจมตีของจั่วฟานไปได้แม้ว่าจั่วฟานจะโจมตีเขาตรงๆเขาสามารถบิดเบือนมิติทำให้ราวกับว่าในสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นระดับจักรพรรดิหรือว่าห่วงนั่นเองคุณผู้ชมเรียกได้ว่าในระดับนี้เนี่ยหลายคนก็ค่อนข้างงงเลยเพราะสับสนกับเรื่องของจักรพรรดิโบราณและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีจักรพรรดิที่เป็นตำแหน่งอีกต่างหากมันก็เลยงงเละเทะกันไปหมดเอาเป็นว่าระดับที่สูงส่งกว่าราชันวิญญาณก็คือระดับจักรพรรดิที่ใช้คำว่าห่วงครับคุณผู้ชมเมื่อเดินทางมาถึงระดับจักรพรรดิหรือระดับห่วงได้นะครับผู้ฝึกฝนระดับนี้เนี่ยจะสามารถเอาวิญญาณของตนเองมาหลอมรวมเข้ากับพลังของฟ้าดินและสร้างเป็นตาผนึกสวรรค์จักรพรรดิหรือตาผนึกจักรพรรดิสูงสุดได้ ก็คล้ายๆกับเอาวิญญาณของตนเองมาสร้างเขตแดนพิเศษขึ้น พลังของการโจมตีของยอดฝีมือจักรพรรดินั้นสูงส่งมาก ถึงขนาดที่ว่าเพียงแค่การโจมตีเดียวของพวกเขาก็ทำให้ฟ้าดินนี่ถึงจะต้องสั่นสะเทือน อันนี้ผมก็ต้องขอสมาลาโทษคุณผู้ชมก่อนเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็แปลผิด ในตอนที่ตัวของจั่วฟานช่วยชุยเฉิงเอาไว้ในตอนที่สู้กับยอดฝีมือระดับจักรพรรดิในตอนนั้นผมเข้าใจว่ามันคือการสร้างเขตแดนและการสร้างกฎเกณฑ์ขึ้น หากทำลายฟ้าดินจะสั่นสะเทือนไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันหมายความว่าหากการโจมตีของยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเริ่มขึ้น มันจะมีความรุนแรงเทียบเคียงเข้ากับการสะเทือนฟ้าสะเทือนดินราวกับว่าฟ้าดินกำลังจะถล่มส่วนระดับต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเมธีเลย เพียงแต่ว่ามันจะมีระดับขั้นนิดนึงคุณผู้ชมไอ้ระดับขั้นที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นพวกจักรพรรดิทั้งแปดที่ปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่เอาจริงๆไอ้ระดับพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ระดับของการฝึกฝนนะแต่มันคือตำแหน่งเว้ยอย่างตำแหน่งจั่วอี้ฟานจักรพรรดิมารเมื่อชาติก่อนนะนั่นก็คือตำแหน่งนะไม่ใช่ระดับการฝึกฝน เพราะว่าระดับการฝึกฝนของเขาก็คือระดับจักรพรรดิก็คือระดับนี้นั่นแหละเพราะงั้นไอ้พวกแปดจักรพรรดิที่กล่าวถึงในเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นแค่ตำแหน่งเท่านั้นมันก็จะคล้ายๆกับยอดฝีมือระดับกุยหยวนพวกราชากระบี่คุณผู้ชมแม้จะเป็นยอดฝีมือระดับกุยหยวนระดับเก้าเหมือนกันแต่เมื่อเทียบกับพวกราชากระบี่แล้วก็จะเห็นกันได้อย่างชัดเจนเลยว่าพวกราชากระบี่นั้นเหนือกว่าคนอื่นๆเหมือนกับพวกแปดจักรพรรดิของแดนศักดิ์สิทธิ์นี่แหละหลังจากผ่านระดับจักรพรรดิไปได้นะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นระดับของเมธีหรือก็คือระดับนักบุญในส่วนของระดับเมธีนะครับจะมีความสามารถก็คือขยายร่างกายหรือว่าขยายวิญญาณของตนเองสร้างเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ยักษ์ขึ้นคุณผู้ชมถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็นึกถึงพวกเมจีนในสมัยปัจจุบันเลยไม่ว่าจะเป็นพวกฝืนลิขิตฟ้าในตอนที่หวังหลินเนี่ยบรรลุระดับขั้นหวาเซินตอนนั้นมันก็จะมีวิญญาณสีทองอันใหญ่ยักษ์ปรากฏขึ้นใช่ไหมเออในระดับพลังของระดับเมธีเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแบบนั้นที่คล้ายๆกันสามารถขยายร่างกายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของตนเองเนี่ยออกมาจากร่างกายเพื่อเข้าต่อสู้ได้และต่อมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ระดับขั้นอย่างเป็นทางการแต่เรียกว่าอยู่ปลายสุดของเมธีแล้วเว้ยคุณผู้ชมเพียงแค่อีกก้าวเดียวมันก็จะก้าวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิตี้แล้วหรือก็คือระดับเดียวกับสิบจักรพรรดิโบราณมันไม่ใช่ระดับที่ปรากฏในเรื่องอย่างเป็นทางการแต่มันมีคนที่มีฝีมือในระดับนี้อยู่มันคือระดับกึ่งจักรพรรดิเพียงแค่อีกก้าวเดียวเท่านั้นเขาก็จะก้าวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิตี้อย่างเป็นทางการแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นระดับสูงสุดในเรื่องเลยหรือก็คือระดับจักรพรรดิตี้ในส่วนของจักรพรรดิตี้หรือว่าจักรพรรดิวิถีหรือว่าจักรพรรดิเต๋าหรือว่าจักรพรรดิมันคาเนี่ยการจะขึ้นมาระดับนี้ได้นั้นจะต้องหลอมรวมมันคาของตนเองหรือว่าวิถีการบำเพ็ญของตนเองก่อนให้อยู่เหนือกว่าสิบจักรพรรดิโบราณสิบจักรพรรดิโบราณก็เป็นเฉกเช่นเดียวกับพวกแปดจักรพรรดินั่นแหละคุณผู้ชมจริงอยู่ที่พวกเขานั้นแข็งแกร่งแต่ถึงกระนั้นไอ้พวกสิบจักรพรรดิโบราณพวกเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตำแหน่งการจะขึ้นมาเป็นสิบจักรพรรดิโบราณได้ก็ต้องถูกแทนที่ถีบใครคนหนึงลงไปก็เท่านั้นการจะขึ้นมาได้นั้นต้องมีวิถีมีเต๋ามีมันคาในใจของตนเองที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นเลย พอพูดถึงสิบจักรพรรดิโบราณอันนี้ผมก็ขอเพิ่มเติมเลยนิดนึงเนาะคือก็มีบางคนแหละอยากจะรู้หน่อยว่าสิบจักรพรรดิโบราณมีใครบ้างอ่าอันนี้คือ spoil แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสิบจักรพรรดิโบราณหรือว่าสิบจักรพรรดิตี้หรือว่าสิบจักรพรรดิมันคาสิบจักรพรรดิเต๋าสิบจักรพรรดิวิถีเนี่ยพวกเขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบคนคนแรกเลยนะครับก็คือเทียนตี้จักรพรรดินภานั่นแหละมันคาในการฝึกฝนของเขาก็คือมันคาแห่งความว่างเปล่าหรือก็คือมันคาคงหมิงมันคาสุญญตาจักรพรรดินภาหรือว่าเทียนตี้นะครับถูกกล่าวถึงตั้งแต่ตอนแรกๆเลยในตอนที่ตัวของจั่วฟานเนี่ยได้เจอกับลุงจิ๋วหรือว่าผู้อาวุโสเก้าของตำหนักเชียนหลงที่ตัวของเขามีพลังเนตรเทพอัศนีม่วงซึ่งเป็นหนึ่งในพลังของจักรพรรดินภาหรือว่าเทียนตี้ในตอนที่พูดคุยกับลุงจิ๋วก็เลยทำให้ตัวของจั่วฟานได้รู้ว่าเนตรเทพอัศนีม่วงที่เขาได้มานั้นเขาได้มาจากสามพื้นที่อันตรายของโลกมนุษย์ต่อมาตัวของจั่วฟานก็ได้ได้ร่วงรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกสถานที่อันตรายทั้งสามที่ลุงจิ๋วเคยพูดถึงเนี่ยมันคือคุกกักขังพวกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นั่นเองและตัวของจั่วฟานก็ได้พลังของเนตรเทพคงหมิงหรือว่าเนตรเทพสุญญตามาจากสามพื้นที่อันตรายหุบเขาอัศนีฟาดที่ขังฉีหลินชงเทียนหรือว่ากีเลนทยานฟ้าอยู่ส่วนต่อมานะครับจะเป็นป้าตี้หรือว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มันค่าของเขาเนี่ยคือมันคาผู้ไร้พ่ายและเขาผู้นี้เนี่ยก็คือผู้ทดสอบด่านแรกของตำหนักยมโลกของจั่วฟานนั่นเองป้าตี้หรือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะครับเรียกได้เลยว่าตัวของเขาเองนั้นแทบที่จะไม่มีบทเลยเว้ยเพราะงั้นพลังส่วนใหญ่เนี่ยเราก็แทบที่จะไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆเลยคือเขาเด่นในเรื่องของพละกำลังถึงขนาดวัดพลังกับฉีหลินชงเทียนหรือว่ากีเลนทยานฟ้าได้เลยส่วนต่อมานะครับจักรพรรดิคนที่สามจักรพรรดิผู้นี้เนี่ยเราก็รู้กันดีเป็นอยู่แล้วนั่นก็คือจักรพรรดิมารจิวโยผู้ถือครองมันคามารนรกเก้าพิภพจักรพรรดิมารจิวโยได้ถูกเอ่ยถึงตั้งแต่ที่เปิดตอนที่หนึ่งมาเลยส่วนใหญ่บทของเขาก็คือจะโผล่มาหลังจากที่จั่วฟานได้ใกล้เข้าสู่ความตายเขาจะมาชี้ทางให้จั่วฟานตลอดว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาตายของจั่วฟานพลังของจักรพรรดิมารจิวโยเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าแทบที่จะไม่ต้องอธิบายครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจพลังของเขาดีอยู่แล้วหลักๆเลยคือเขาเป็นคนที่รวบรวมเคล็ดลับวิชาทุกอย่างมาไว้กับตนเองและเขียนคัมภีร์ที่มีนามว่าคัมภีร์ลับจิวโยขึ้นและภายหลังเนี่ยตัวของจั่วฟานก็ได้ค้นพบและได้ฝึกวิชานี้และรวมไปถึงเขาได้คิดค้นวิชามารสลายวิญญาณขึ้นด้วยต่อมานะครับจักรพรรดิคนที่สี่จักรพรรดิกระบี่เจียนตีมันคาที่เขาถือครองก็คือมันคากระบี่เหล็กโลหิตมันคาของเขาก็ตามชื่อเลยเป็นกระบี่ส่วนเหล็กเนี่ยหมายถึงแข็งแกร่งดังเหล็กกล้ายึดมั่นในคุณธรรมของตนเองยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของตนเองดังเหล็กกล้าประมาณนั้นทางฝั่งเจียนตี้นะครับก็เรียกได้เลยว่าเขาแทบที่จะไม่มีบทบาทอะไรเลยในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกับไหอ่าวแต่ได้รับคำสั่งจากเทียนตี้ให้ไปโจมตีไหอ่าวเนื่องด้วยเทียนตี้เนี่ยกลัวพลังผนึกนภาของไหอ่าวด้วยความภักดีและซื่อสัตย์ในท้ายที่สุดเขาก็โจมตีไหอ่าวตามคำสั่งของเทียนตี้เข้าไปโจมตีไหอ่าวเฟิงเทียนหรือว่าไหอ่าวผนึกนภา ในท้ายที่สุดจะทำให้เจียนตี้สามารถทำให้ดวงตาของไหอ่าวเนี่ยบอดไปข้างหนึ่งในเวลาเดียวกันไหอ่าวก็ตัดแขนเจียนตี้ไปได้ด้วยและเจียนตี้หรือว่าจักรพรรดิกระบี่เนี่ยเป็นกระบี่ข้างกายของจักรพรรดินภาที่พัฒนาวิญญาณจนกลายเป็นระดับจักรพรรดิจักรพรรดิคนต่อมานะครับจะเป็นหวินตี้หรือจักรพรรดิแห่งเมคาหรือหยุนตี้นั่นแหละแน่นอนครับว่าเขาคือบรรพบุรุษสกุลหยุนหรือว่าสกุลหวินของหยุนซวงที่มีพลังเนตรแห่งดวงดาราที่สามารถมองเห็นเส้นทางแห่งโชคชะตาได้มันคาที่เขาถือครองคือมันคาแห่งดวงดารารัตติกาลส่วนการปรากฏตัวครั้งแรกของหวินตี้นะครับปรากฏตัวตอนไหนก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่การปรากฏตัวครั้งล่าสุดก็คือก่อนที่ตัวของจั่วฟานเนี่ยจะเดินทางขึ้นมาที่แดนศักดิ์สิทธิ์หวินตี้ได้เรียกให้หวินซวงหรือว่าหยุนซวงเนี่ยเรียกจั่วฟานมาพบกับเขาและมอบสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของตนเองให้คือลูกแก้วสีดำทมิฬครับที่สามารถเข้าสู่โลกของดวงดาราค้นหาในสิ่งที่ตนเองต้องการได้ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นหมิงตี้หรือก็คือจักรพรรดิยมโลกส่วนมันคาที่เขาถือครองเนี่ยก็จะเป็นมันคาแห่งความตายเขาปรากฏตัวครั้งแรกที่ตำหนักยมโลกรอคอยจั่วฟานมารับการทดสอบเช่นกันครับและคนที่เจ็ดเนี่ยก็คืออิงตี้ถ้าพูดชื่อของเขาออกมาก็เรียกได้เลยว่าซ้ำกับซองจิงอูแน่ก็คือจักรพรรดิเงามันคาของเขาเนี่ยก็คือมันคาแห่งเงามืดแน่นอนว่าตัวของเขาเนี่ยก็ปรากฏตัวมาที่ตำหนักยมโลกเป็นผู้ทดสอบในด่านที่สองของจั่วฟานจักรพรรดิคนต่อมาเนี่ยก็คือจักรพรรดิเหลินหุยหรือว่าหลุนหุยตี้จักรพรรดิหลุนหุยตี้มันคาของเขาก็คือมันคาแห่งวัฏจักรวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ส่วนคนต่อมาเนี่ยก็คือจักรพรรดินีฉิงครับคุณผู้ชมหรือก็คือฉิงตี้มันคาของเขาก็คือมันคาความรักอันยิ่งใหญ่หรือก็คือความรู้สึกอันยิ่งใหญ่นั่นแหละและฉิงตี้เนี่ยก็เป็นคนฝังกู่แห่งความรักลงไปใส่จักรพรรดินภาก็เลยทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจักรพรรดินภาไม่สามารถที่จะทำการเคลื่อนไหวอะไรได้กู่แห่งความรักนี้เปรียบได้ดั่งกับคำสาปผิดกับวิถีการบำเพ็ญของเขาที่ซึ่งต้องไร้อารมณ์และคนสุดท้ายในสิบจักรพรรดิโบราณนั่นก็คือจักรพรรดิเด็กหรือว่าถงตี้มันคาที่เขาถือครองก็คือมันคาแห่งความจริงและถงตี้เนี่ยคือผู้คุมด่านการทดสอบครั้งที่สามของจั่วฟานที่ตำหนักยมโลกนั่นเองมันคาที่ถงตี้ถือครองก็คือมันคาแห่งความจริงความจริงในจิตใจของตนเองความจริงที่ถูกลืมเลือนไปความเป็นเด็กของตนเองธรรมชาติของมนุษย์อ่าจะเป็นประมาณนั้นนั่นแหละครับก็เป็นพวกสิบจักรพรรดิโบราณที่บางคนขอมาเนาะว่ามีใครบ้างก็อย่างที่เห็นครับว่าพลังของจักรพรรดิแต่ละคนเนี่ยก็ยังคงไม่ค่อยแน่ชัดมากนักเพราะว่าเนื้อเรื่องในช่วงภาคแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเหมือนกับการตัดจบซะมากกว่าถ้าผมเข้าใจตรงไหนผิดพลาดหรือแปลตรงไหนผิดพลาดอีกก็ขอสมาราโทษคุณผู้ชมล่วงหน้าไปด้วยนะฮะฝากค้านคอมเมนต์ไว้ด้วยนิดนึงว่าตรงไหนที่ผมเข้าใจผิดและสาเหตุส่วนใหญ่ที่มันไม่ค่อยมีพลังปรากฏเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้พวกจักรพรรดิคนอื่นหลายคนนอกจากเจียนตี้แล้วก็เทียนตี้พวกนั้นล้วนขิดไปหมดนะเว้ยแต่ถึงกระนั้นวิถีของเขาหรือว่ามันคาของเขาเนี่ยก็ยังคงอยู่สาเหตุที่เขาปรากฏตัวมาได้มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของดวงวิญญาณเท่านั้นที่รอใครบางคนมาพบเจอหรือก็คือจั่วฟานนั่นแหละและส่วนระดับต่อไปคุณผู้ชมมันจะเป็นระดับที่ไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเว้ยเพราะว่าระดับสิบจักรพรรดิตี้อ่ะมันเป็นระดับที่สูงที่สุดแล้วระดับนี้มันจะปรากฏตอนท้ายๆเรื่องเลยมันจะเป็นระดับที่เทียนตี้เนี่ยต้องการที่จะไป คือการรวบรวมมันคาทั้งสิบสายมารวมตัวกันไว้ที่จักรพรรดิคนคนเดียวหรือก็คือเทียนตี้จนในท้ายที่สุดเขาก็มีอำนาจที่สามารถ reset จักรวาลได้คุณผู้ชมระดับนี้มันไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเทียนตี้เรียกมันว่าระดับเหนือจักรพรรดิถ้าจะให้ผมเรียกเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณเทียนจุนนั่นแหละคุณผู้ชมเทียนจุนที่แปลประมาณว่าผู้สูงสุดแห่งสวงสวรรค์เพราะตัวของเขาสามารถรวบรวมวิถีทั้งสิบหรือว่ามันคาทั้งสิบมารวมกันได้เพราะงั้นระดับนี้เนี่ยไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการผมขอเรียกว่าเทียนจุนละกันและระดับสุดท้ายที่สุดในเรื่องนะครับจะเป็นระดับที่เหนือกว่าเทียนตี้แน่นอนว่าคนที่ถือครองระดับนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครหรอกก็คือจั่วฟานของเราเองนั่นแหละในส่วนพลังของจั่วฟานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเทียนตี้เลยแต่ของจั่วฟานเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่สูงส่งกว่าเทียนตี้คือตัวของจั่วฟานเนี่ยไม่เพียงแค่ว่าสามารถ reset จักรวาลได้เท่านั้นแต่ถึงกระนั้นเขายังสามารถควบคุมหรือลบล้างจักรวาลอื่นๆได้อีกด้วยหรือแม้กระทั่งลบตัวตนของตัวเองออกจากทุกจักรวาลจั่วฟานในตอนนี้ก็สามารถทำได้มันคือการลบทุกสรรพสิ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบกันแบบเข้าใจง่ายๆคำคำเดียวรู้เรื่องเลยนะครับก็คือพระเจ้านั่นเองคุณผู้ชมสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างแทรกแซงกาลเวลาหยุดเวลาก็ทำได้รวมถึงลบความทรงจำของมนุษย์ทุกคนนั่นก็เป็นสิ่งที่จั่วฟานสามารถทำได้ในระดับนี้ระดับของจั่วฟานเนี่ยมันก็ไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งชื่อระดับสุดท้ายว่าอะไรดีเนาะระดับฟ้าดินไหมเพราะว่าในฉากสุดท้ายจั่วฟานเรียกตนเองว่าพ่อบ้านแห่งฟ้าดินหรือก็คือพ่อบ้านแห่งจักรวาลนั่นแหละมีหน้าที่ในการจัดการดูแลความเรียบร้อยของจักรวาลสิ่งใดไม่ดีจั่วฟานก็สามารถเพียงแค่ดีดนิ้วกำจัดได้เลยดูแลเรื่องความสมดุลของจักรวาลก็คล้ายๆกับธานอสนั่นแหละแต่ไอ้ธานอสมันแพ้ฮีโร่ไงเออนั่นแหละครับสองระดับสุดท้ายจะเป็นระดับที่ไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการก็แล้วแต่ผู้คนจะเรียกก็แล้วกันไม่มีผิดมีถูกเอาเป็นว่ามั่วๆกันไปเลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับระดับการฝึกฝนในเรื่องทั้งหมดของพ่อบ้านราชาปีศาจส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระดับวรยุทธ์ครับสิ่งสิ่งนี้ก็น่าจะทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าใจผิดกันไม่น้อยโดยเฉพาะในตอนที่ผมพากมังงะเพราะว่าในตอนนั้นอ่ะผมเข้าใจผิดคิดว่าแต่ทางฝั่งผู้แปลเอ้ยเขียนมาไม่ครบหรือเปล่าก็เลยเติมแต่งเข้าไปเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะระดับวรยุทธ์หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สี่ระดับเท่านั้นและในแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามขั้นระดับแรกเลยคือวรยุทธ์ระดับปุถุชนหรือก็คือวรยุทธ์ระดับมนุษย์นั่นแหละจะมีขั้นต่ำกลางสูงต่อมาก็จะเป็นวรยุทธ์ระดับทิพย์หรือก็คือระดับวิญญาณมีต่ำกลางสูงเช่นกันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นระดับเสวียนไอ้วรยุทธ์ตรงนี้แหละที่ผมเข้าใจผิดที่ไปเรียกมันว่าระดับเทียนเสวียนไม่ใช่มันคือระดับเสวียนอย่างเดียวเท่านั้นหรือก็คือวรยุทธ์ระดับล้ำลึกมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามขั้นเช่นเคยและต่อมาเนี่ยก็จะเป็นวรยุทธ์ระดับโลกหรือว่าระดับพื้นดินถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้คำว่าตี้และวรยุทธ์ขั้นสูงสุดนะครับก็จะเป็นวรยุทธ์ระดับฟ้าหรือว่าระดับเทียนนั่นเอง